กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เองนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับเกมตามที่ท่านผู้ชมขอมากันอีกเช่นเคยประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมเลยเนาะก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีคนขอเกมหนึ่งเข้ามาแล้วก็เป็นเกมที่ผมยังไม่เคยทำนะครับก็คือเกมแนวโซนิกหรือว่าเจ้าเม่นสายฟ้านั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายใน Play Store แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์แท้เกือบทั้งหมดเลยนะครับก็ในช่วงนี้เนี่ยก็มีหนังโซนิกเข้ามานะครับก็อาจจะมีบางคนเขาต้องการจะเล่นนะครับก็ได้ขอเกมนี้เข้ามาก็เลยจะจัดมาให้ท่านผู้ชมสัก10 เกมเลยละกันนะครับเนาะก็สำหรับเกมแนวโซนิกเนี่ยจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวเกมมันจะเป็นเน้นการวิ่งผ่านด่านหรือว่าวิ่งต่อสู้กันซะส่วนใหญ่นะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมโซนิกมองหาเกมโซนิกเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอคลิปเข้ามาสามารถเข้ามาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ตัวเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Sonic Forces Running Battle นั่นเองนะครับก็ตัวเกมนี้ครับจะเป็นตัวเกมเล่นออนไลน์กับผู้เล่นเกมคือเล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยวิ่งผ่านด่านวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตัวเกม Sonic ส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีอะไรมากก็คือเราเนี่ยจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเล่นในระบบแนวตั้งเลยการเล่นภายในตัวเกมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแค่เราวิ่งไปถึงจุดหมายให้ได้นะครับก็ภายในจุดหมายเนี่ยก็จะมีสิ่งกีดขวางหรือว่ามีตัวละครหรือว่ามีผู้คนเนี่ยเขาวิ่งกับเราอยู่อีกนะครับเราเนี่ยก็ต้องชนะตัวของคนอื่นให้ได้แล้วก็ในการวิ่งเนี่ยก็จะมีพวกไอเทมต่างๆให้เราเก็บด้วยนะครับก็จะมีพวกไอเทมที่เอาไว้ช่วยในการเล่นนะครับมีทั้งการเพิ่ม speed หรือว่ามีทั้งการที่เราเนี่ยสามารถโจมตีผู้เล่นได้ด้วยนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนั่นแหละแล้วก็ตัวละครภายในเกมนี้เนี่ยจะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาเล่นนะครับก็จะมี status skill แตกต่างกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ควบคุมได้ง่ายนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวยอยู่เหมือนกันด่านภายในตัวเกมก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าลองโหลดเข้าลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม เกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Sonic Dash Endless Running นะครับก็สำหรับเกมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ออกแนวคล้ายตัวเกมแรกนะครับก็คือวิ่งเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นออฟไลน์นะก็เราเนี่ยจะได้วิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เก็บแต้มหรือว่าเก็บห่วงของเราเนี่ยให้ครบตามภารกิจที่เขากำหนดนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นด้วยนะก็คือเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการสร้างบ้านของเราด้วยนะครับก็มีระบบ building ที่เราเนี่ยสามารถนำตัวสิ่งของเนี่ยมาสร้างบ้านของเราได้ด้วยแล้วก็ตัวละครต่างๆก็มีนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการต่อสู้กับศัตรูด้วยนะครับเมื่อเราเล่นไปถึงระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็จะได้ต่อสู้กับศัตรูนั่นแหละนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้เหมาะสำหรับตัวมือถือที่ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแล้วเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
So just forget it.
สำหรับเกมที่3เนี่ยก็จะเป็นเกมภาคต่อนะครับก็สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sonic Dash 2 Sonic Boom นะครับก็จะเป็นภาคต่อจาก Sonic นั่นแหละนะครับก็จะเพิ่มกราฟิกเข้ามาแล้วก็เพิ่มตัวละครเข้ามาให้จะมีความเยอะมากขึ้นนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบที่เป็นระบบใหม่ก็คือเราเนี่ยสามารถจัดทีมตัวละครแล้วก็นำไปเล่นในด่านได้เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวระหว่างการเล่นได้ด้วยนะครับเนาะระบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมากๆคือเราไม่จำเจกับตัวเดิมแล้วก็เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวละครได้แล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเลือกได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมี status แตกต่างกันไปนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
There's no time machine, the future's just a dream. When you gonna wake up?
เกมที่ 4 เนี่ย ถ้าเป็นคนในยุคสมัยก่อนน่าจะรู้จักเกมนี้เพราะเกมนี้มีอยู่ในยุค 90 นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sonic the Hedgehog Classic นะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวภาพ 8 บิต 16 บิต หรือว่าแนว Pixel Art ที่เราจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ในด่านต่างๆเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปเลยนะมีทั้งศัตรูที่ขวางเรา มีทั้งบอสที่จะมาจัดการเราด้วยนั่นแหละนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยแต่ว่าตัวละครเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นกันด้วยนั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้เกมนี้ก็ไม่กินสเปคแล้วก็เป็นภาพมองด้านข้างนั่นแหละนะครับเนาะไปลองเล่นกันดูได้นะครับผม เกมที่มีชื่อว่า Sonic the Hedgehog 2 Classic นะครับก็สำหรับภาคนี้นะครับจะเป็นภาคต่อจากตัวของภาคแรกเลยนะครับก็จะมีการเพิ่มโหมดต่างๆเข้ามาแล้วก็มีด่านลับเข้ามาด้วยนะครับภายในตัวเกมเนาะก็จะมีโหมดอยู่3โหมดที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้นะครับก็จะเป็นโหมดออนไลน์โหมด Time Attack หรือว่าโหมด Boss Attack ก็มีให้เราไปสนุกสนานกันหรือว่าจะเป็นโหมดปกติที่จะเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยก็ยังมีอยู่เหมือนเคยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดลึกลับที่เขานี่ได้ตัดออกมาจากภาคตัวของเวอร์ชันเดิมนะครับก็มีด่านที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีระบบที่ทำให้ตัวละครสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับในภาค2เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นได้เนื้อเรื่องก็ต่อจากภาคแรกนั่นแหละนะครับภาพกราฟิกก็ยังคงเป็นตัวของ Pixel Art อยู่ภาพมองก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นแหละนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการเล่นไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Started as a whisper.
ที่มีชื่อว่า Sonic 4 Episode 1 นั่นแหละนะครับก็จะเป็นภาค 4 กันแล้วนะครับก็พูดง่ายๆก็จะเป็น Sonic the Hedgehog 4 Episode 1 นั่นแหละภาคนี้จะเป็นตัวเกมที่ต่อจากภาค 3 แต่ผมไม่รู้ว่าตัวของภาค 3 เนี่ยโดนถอดออกไปหรือเปล่าผมก็ไม่เห็นในตัวของภาค 3 เนาะแต่ว่าตัวภาคนี้นะครับจะต่อจากภาค 3 เลยเกมนะครับจะมีการอัปเกรดในเรื่องของกราฟิกเข้ามาให้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นเพราะตัวเกมในภาคก่อนๆมันจะเป็นแนว Pixel Art นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยดูเหมือนเก่าๆยุค 90 นิดหน่อยเนาะแล้วก็ตัวเกมภาคนี้ตัวละครอาจจะไม่มีเยอะมีแค่โซนิกตัวเดียวการเล่นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเล่นผ่านด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแหละนะครับแล้วก็ไปสู้กับ ตัวของศัตรูหรือว่าหัวหน้าต่างๆนั่นแหละนะครับสำหรับภาคนี้เนาะก็ตัวเกมก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะครับใครที่ต้องการเล่นจริงๆก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองซื้อกันได้นะครับสำหรับตัวของ Sonic 4 Episode 1
Tell me, can you hear the symphony?
อย่างที่ 7 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Sonic the Hedgehog 4 Episode 2 นะครับก็เป็นต่อจากภาค เมื่อกี้เลยนะครับคือส่วนมากเขาจะทำภาคต่อน่าเยอะนะครับก็ตัวเกมในภาคนี้นะครับจะอยู่ในยุคสมัยที่เป็นโลกอนาคตนะครับก็คือเราเนี่ยจะทะลุมิติไปในโลกอนาคตแล้วก็เราเนี่ยจะไปสู้กับตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์ด้วยแล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะก็คือจะเป็นโซนิกในร่างหุ่นยนต์นั่นแหละเนื้อเรื่องก็ต่อจากภาคตัวของภาค 4 เลยนะภาค 4 ใน episode แรกเลยนะครับต่อจากภาค 4 แล้วก็เราเนี่ยจะได้ค้นพบเรื่องราวเบื้องหลังของภาค 4 เลยนะครับแล้วตัวเกมนี้นะครับก็ยังมีระบบที่เป็นระบบใหม่ที่จะไม่ค่อยได้อะไรมากมายแต่ว่าก็จะ ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นง่ายมากขึ้นก็จะเป็นระบบที่ support controller support จอยหรือว่าจะเป็นระบบที่บันทึกบนคลาวด์ได้นะครับ ก็คือแบบใครที่กลัวแบบเกมที่แบบเล่นไปแล้วข้อมูลเกมเสียนะครับ เราก็สามารถบันทึกบนคลาวด์ได้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการเล่นนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นได้ภาพกราฟิกก็ถือว่า เพิ่มอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว
And before too long, I found where I belong. I can hear it, I can hear it, oh, I can't stop the rush. Every
มีชื่อว่า Sonic CD Classic นะครับสำหรับเกมภาคนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสู้กับโซนิกที่เป็นร่างของหุ่นยนต์นี่ครับในภาคนี้เราเนี่ยไม่สู้กับด็อกเตอร์นะต้องสู้กับหุ่นยนต์นั่นแหละนะครับเพราะหุ่นยนต์เนี่ยได้ลักพาตัวเพื่อนของเราไปเราต้องไปช่วยนะครับก็ในการไปช่วยเนี่ยเราเนี่ยจะต้องทะลุมิติไปในยุคแห่งอนาคตนะจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นด้านข้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนภาพจะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ด่านนั่นแหละนี่ครับเนาะต้องการจะเล่นภาคนี้ก็สามารถไปเล่นภาคนี้กันได้นะครับผม
She's ready love, and she knows that I gotta be trusted. She's ready love.
ก็มาอยู่สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายกันสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกมโซนิกที่จะแตกต่างจากตัวเดิมนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Sonic at the Olympics Game นะครับตัวเกมนะครับจะ สร้างขึ้นมาในกีฬาโอลิมปิกในปี 2020 นั่นแหละนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นในกีฬาต่างๆในโอลิมปิกทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งการวิ่งยิงปืนหรือว่ากีฬาว่ายน้ำชกมวยอะไรต่างๆคือกีฬาในเกมนี้ค่อนข้างจะมีเยอะมากมายคือมันมีในโอลิมปิกทั้งหมดเลยแต่ว่าเราเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวละครในโซนิกนั่นแหละนะครับสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศแบบโซนิกที่เป็นแบบแนวเล่นแผ่นด่านแล้วก็หาเกมที่เป็นโซนิกแปลกๆใหม่ๆก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกแล้วก็คลายเครียดมากๆนั่นแหละนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราอ่านให้เราได้ดูกันด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวย นะครับสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Sonic Speed Simulator นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่อยู่ใน Roblox นะครับก็เป็น map นั่นแหละนะครับพูดง่ายๆก็จะเป็น map นั่นแหละที่ผู้พัฒนาได้สร้างขึ้นมานะครับได้สร้างขึ้นมาในเป็น map ของ Sonic นะครับเนาะแล้วก็ภายในตัวเกม ใน map นี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยวิ่งเก็บทรัพยากรไปเรื่อยแล้วก็ยิ่งเราเก็บทรัพยากรเยอะเท่าไหร่เราเนี่ยก็จะได้วิ่งเร็วเพิ่มมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของเราแหละนะครับ เก็บแล้วก็ไปเพิ่มเลเวลอัปเกรดต่างๆ แล้วก็เราเนี่ยจะเป็นวิ่งเร็วมากๆ แล้วก็ตัวเกมจะมีการแข่งขันการชิงความเป็นที่หนึ่งด้วยนะ ก็คือมันจะให้เราเนี่ยวิ่งแข่งกันนั่นแหละนะครับกับผู้เล่นคนอื่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่น map นี้เกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องโหลด Roblox ก่อนนะโหลด Roblox ก็ค่อยไปเล่น map นี้กันนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายใน map นี้เนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นแหละนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมแนวโซนิกที่ท่านผู้ชมขอมาก็ได้หามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยกันไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม